มีมีคำถามจะถาม ผู้หญิงอ่ะการแต่งตัวผู้หญิงที่แต่งตัวแบบไหนที่ทำให้พ่อรู้สึกว่าพ่ออยากหันไปมอง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยชอบหรืออะไรคือแต่งตัวแบบเนี้ยผู้หญิงแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วแล้วทำให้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 พ่อเนี่ยหันไปมองได้
อืม อันนี้สะดุดสตาก็คือแบบว่าแบบบางที กางเกงธรรมดากางเกงยืดกางเกงยีนนะประมาณเนี้ยเออ
อ่าอ่า
หรือว่าเสื้อยืดอะไรถ้าเกิดว่ามันสะดุดตามันก็ก็ดูเก๋อีกแบบหนึ่งปนปนปนปอนนะอืม
อ่า
ในแบบหนึ่งถ้าเกิดว่านุ่งกระโปรงแต่งตัวเรียบร้อยมันก็ดูสะอาดสะอ้านดีป่ะเออว่าเออเรียบร้อยอะไรประมาณนั้น
สไตล์แบบไหนอะสไตล์แบบไหนแต่งลุคคุณหนู ลุคคุณนายหรือว่าลุคแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยที่ที่ที่เขาถ้าเขาเดินผ่านเนี่ยแล้วพ่อต้องหันไป
วัยรุ่นวัยรุ่นเออว่าประมาณว่าเออ ไม่ต้องเรื่องเยอะประมาณเนี้ยคือแต่งตัวแบบ ง่ายๆแต่ดูว่าเออดูดูดูดีอ่ะ
อืม
อย่างพวกกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรมันก็ก็ดูดีนะเออหรือว่ากางเกงยีนเสื้อยืดหมวกอะไรประมาณเนี้ยมันก็ดูน่ารักอย่างหนึ่งอืมแบบสไตล์สไตล์ หรือว่าเสื้อเชิ้ตประมาณเนี้ยมันก็ดูเรียบร้อยหน่อย
อืม ถ้าแฟนเราแต่งตัวเก่งๆแต่งตัวเก่งๆเลยนะสวยๆชอบไหม
อืม ถามว่าชอบไหม มันพูดถึงอ่ะมันก็ชอบอยู่แต่ก็คือว่ามันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะอืม
ทำไม <laughs> ทำไม ทำไมอะ
มันก็ดูไม่ดีอะว่าเออ เอ้าต้องแต่งตัวจะไปไหนอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยอืมให้แต่งตัวแบบเออพื้นฐานอะไรประมาณเออนานครั้งจะเออได้แต่งตัวแบบเออ
เออ
นั่นๆหน่อยสักครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยก็โอเคอยู่
เอาเขาเขาออกไปข้างนอกกับเราไงเขาต้องออกข้างนอกไปกับเราเขาแต่งตัวดีๆไม่ชอบหรอ
ก็ดีก็ดีอยู่มันก็คือว่าเออให้โอเคให้ให้ถูกตาใจเราที่เราต้องการก็โอเคแล้ว
เนี่ยก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับคุณตลอดเวลาไง
เออก็โอเคโอเคแค่นี้พอ
ได้ไหม <laughs>